โอเคฮะ วันนี้ก็เข้ามาเล่นเกมเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะดูที่ เราจะมาลองเล่นนะในอีเวนต์ของตัวเกมนะฮะ ดูบ้างนะว่ามัน ผมว่าสนุกนะ สนุกกว่าเกมที่เล่นปกติ มาดูมันบ้างอีเวนต์วันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้เพิ่งแข่งไป ดูอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ก็หลักๆเลยนี่นะ เราจะเจอพวก weekly time trial นี่เห็นไหมครับ rank H เนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปครับนะเราก็จะมาเจอนี่ตรงนี้ผมเล่นไว้นี่ก็ rank H เพิ่งเป็น rank เริ่มต้นนะฮะ rank ที่อาจจะไม่ได้ตกแต่งใดๆนะฮะ รถเดิมๆจากโรงงานนะฮะ รถที่ใช้ก็จะเป็น Aston Martin Vulcan นะฮะ ก็รถพวกนี้ทำเวลา 0 ถึง 100 ก็ 2.9 พวกนี้เป็นประมาณ hypercar ไปแล้วนะฮะ เนาะนี่การปรับแต่ง ไม่มีการปรับแต่งใดๆนะฮะ เครื่องยนต์ เกียร์ body ต่างๆนะครับ ช่วงล่างยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะฮะ เดิมๆนะฮะ บนในส่วนของเครื่องยนต์บ้าง โอเค แข่งได้อยู่นะฮะ ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็ยังเกือบเต็มร้อยนะฮะ โอเค ไปกันนะฮะ race เลย จุดประสงค์นี่คือเขาต้องการให้เราเนี่ยแต่งรถแล้วก็ทำเวลาให้มันน้อยลงนะฮะ น้อยลงน้อยลงจนกว่าจะชนะนะครับ มาดูกันบ้างนะฮะ ส่วนด้านข้างที่เป็นชื่อขึ้นมานั่นเป็นรอบที่แล้วที่ผมทำเวลาไว้นะฮะ ถ้าเราทำเวลาช้ากว่า รอบเราใช้นะครับ มันก็จะแซงเราไปนะฮะ เป็นเงาดำๆแซงเราไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราทำเวลาดีกว่านะฮะ มันก็จะไม่โชว์นะฮะ ก็จะขึ้นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลบเวลาที่ดีกว่ารอบที่แล้วนั่นเองนะฮะ ที่เราทำล่าสุดนะครับ ตรงนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆเนาะ สนามนี้เป็นสนามน่าจะเป็นสปาร์ต้านะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่สีดำมาแล้ว นี่มันแซงเราไปแล้วนะฮะ นั่นหมายถึงว่าเราช้ากว่ารอบที่แล้วนะครับ เอ้ผมก็งงนะ ผมก็ขับเหมือนเดิมนะ <laughs> แซงไปเฉยเลย <coughs> น้องๆดูนะฮะ นู่นไปนู่นแล้วนะฮะ เหลือเชื่อเลยนะฮะ โอ้โห ไปได้ยังไง เหลือเชื่อมากเลย จากที่เราเพิ่งแข่งไปแท้ๆเนี่ยนะฮะ กลับกลายเป็นว่ารอบนี้เรา ช้ากว่านะฮะ ที่เคยแข่งเฉยเลย นะครับ เวลาที่ช้ากว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นบวก นะฮะ สีแดงๆนะด้านบนเนี่ย นะครับ โอ้ตอนนี้บวกไปเกือบวินะฮะ บวกไป 0.8 กว่าแล้ว แสดงว่าช้ามากนะฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จะเป็นวิหนึ่งอยู่แล้วนะฮะเนี่ย ส่วนการวิ่งเราก็วิ่งตามปกตินะฮะ ตามลายที่เขา เซตไว้ก็จะประมาณนี้นะฮะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมเองไม่ได้วิ่งตามลาย แต่แปลกนะ เวลาตอนนี้บวกไปเป็นจะวินึงอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าติดอะไร งงๆเหมือนกัน <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่ โอ้ จบที่บวก1จุดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห มาดู result ที่เขา อ๋อ ยังลบอยู่นะฮะ ยังถือได้อยู่นะฮะ ลบ 0.00.177 เซกนะฮะ โอเคฮะ เวลาลดลงมา จาก2นาที13นะฮะ เหลือ2นาที12.857 นะครับ นะฮะ โอเคฮะ ต่อไปเป็นแรง G แล้วนะฮะ แรง S ผ่านไปแล้วนะฮะ เขาจะโชว์เวลา นะครับ คนอื่นเนี่ย ในต่างประเทศนะครับ อาจจะเล่น1นาที32นะฮะ ซึ่งตรงนี้ถือว่า เป็นการแต่งรถที่แบบ แต่งสุดอะแต่งครบนะฮะ แต่ว่าเราในที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เราแข่งรถเดิมนะฮะ โอเค ก็ อยากให้น้องๆมาลองเล่นดูกันนะฮะ รถเดิมนะครับ ก็สนุกได้นะฮะ เนาะ ไม่ได้แต่งเลย โอเคนะฮะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปสั้นๆ
ไม่นะเว้ย กลับแล้วมันจะไม่เข็ด